สวัสดีครับ วิธีการฝากเงิน GMIEdge นะครับผมหลังจากที่ระบบได้อัปเดตใหม่นะครับผมก็ ใช้วิธีสแกน QR Code นะครับผมในการ ฝากเงินนะครับผมโดยไม่ต้องอัพสลิปหรือว่า แนบสมุดบัญชีธนาคารนะครับผมก็สามารถสแกนฝากได้เลยนะครับขอเป็นแค่ชื่อนะครับผมบัญชีของเราเองนะครับผม จะเป็นธนาคารใดนะครับผมก็ตามที่โชว์อยู่ข้างหน้านี้ได้เลยนะครับ วิธีฝากนะครับผม ก็ ทางระบบนะครับก็ มีวิธีมาให้นะครับผมก็สามารถคลิกเปิดดูตรงนี้ก็ได้นะครับผม นะครับทีนี้นะครับจากที่ผมนะครับแนะนำก็ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบมาก็มาคลิกที่ตรงบัญชีนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกบัญชีที่เราจะต้องฝากนะครับผมอย่างเช่น จะฝากบัญชีนะบัญชีนี้นะครับก็คลิกที่ตรงฝากเงินได้เลยนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงก็จะเจอคำว่า Online Bank Thailand นะครับผมก็คลิกที่ตรงรูปกลมๆนี้นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ทีนี้เราก็มาคลิกที่ตรง รูป QR ตรงนี้นะครับ เพื่อสแกน QR code นะครับผม ทีนี้นะครับเราก็กรอกข้อมูลนะครับผม บรรทัดแรกก็จะเป็นบัญชีของเรานะครับรหัสบัญชีพอร์ตของเราต่อมาขวามือนี้ก็ใส่ ชื่อธนาคารนะครับผมเราจะฝากธนาคารอะไรถ้ากสิกรก็พิมพ์นะครับกสิกรเข้าไปนะครับ พิมพ์กสิกรเข้าไปจากนั้น ตัวนี้ก็จะเป็นเลขบัญชีนะครับ ก็เป็นเลขบัญชีของเรา จากนั้นตรงนี้ก็ใส่เป็นจำนวนเงินนะครับ จำนวนเงินนี้ใส่เป็นจำนวนบาทนะครับผมก็สังเกตข้างล่างนะครับขั้นต่ำก็700นะครับ790นะครับประมาณ800นะครับกลมๆนะครับใส่เข้าไป นะครับ ประมาณ800นะครับ ขั้นต่ำก็ประมาณนี้ทีนี้เหรียญที่เราจะได้ก็จะขึ้นเป็น USD ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่25นะครับ25เหรียญนะครับกว่าๆทีนี้ก็ปรากฏ ค่ายืนยันนะครับเราว่ายอมรับแล้วนะครับผมแล้วก็คลิกที่ตรงสี่เหลี่ยมนี้จากนั้นก็ คลิกที่ตรงฝากเงินได้เลยครับ แล้วก็ส่งครับ จากนั้นก็จะมี QR code นะครับผมกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมี QR code ให้เราสแกนนะครับผมสแกนตรงนี้นะครับเราก็เข้าไปที่ ธนาคารกสิกรในมือถือของเรานะครับแล้วก็มาสแกน QR code ตรงนี้แล้วก็กด ยืนยันจ่ายนะครับผมตามยอดนี้นะครับจำยอด800 บาทนี้นะครับ จากนั้นก็เงินก็จะเข้ามาที่บัญชีของเรานะครับก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับผมไม่เกิน5นาทีนะครับ เงินก็จะเข้าบัญชีของเราแล้วนะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ